สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาประกาศผลกิจกรรมนะคะ ก็คือตามความเป็นจริงต้องประกาศเมื่อวันที่ 26 แล้วคลิปมันลงไม่ได้ ก็เลยเลื่อนเป็นวันที่ 30 แล้ววันที่ 30 ก็เราลืม แล้วเลื่อนมาเป็นวันที่ 1โธ่ โอเค มาจับกันเลย รางวัลที่ 3 เดี๋ยวขอชี้แจงแป๊บหนึ่งนะคะ คนใดที่ได้รางวัล และไม่มารายงานตัวใต้คลิปภายในวันพรุ่งนี้ กรุณาโดนตัดสิทธิ์นะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ในคลิปนี้ โอกาสหน้ามีใหม่ก็คือครบ 50 subscribe แจกอีกนะคะ เอาเริ่มตอนแรกเลยเอาใบไหนดี รางวัลที่ 3 ขอเชิญ รางวัลที่ 3 ได้แก่ลีลาคุมะสลามค่ะ ยินดีด้วยนะคะ น้องลีลาคุมะสลาม มารายงานตัวใต้คลิปด้วยนะคะ น้องลีลาคุมะสลาม น้องลีลาคุมะสลามนะคะ น้องแพรนะคะ ต่อไปมาจับรางวัลที่ 2 กันเลย รางวัลที่ 2 นะคะ ได้แก่ สลามสนุกค่ะ รางวัลที่ 2 ได้แก่น้องสลามสนุกนะคะ มารายงานตัวใต้คลิปด้วยค่ะ ต่อไปรางวัลที่ 1 จะได้น้องคนใดนะคะ หยิบมาแล้วค่ะ โอ้ย เขียนว่าน้องมาก่อนหน้าเลยอะ ได้แก่ น้องอินนิวทอย น้องอินนิวทอยดีใจด้วยนะคะ ได้รางวัลที่ 1 นะคะ ตุ๊กตาสตีฟน่ารักเอาไปนอนกอดให้นุ่มสบายใจเลยนะคะ ก็น้องๆทั้ง 3 คนนะคะ มารายงานตัวด้วยนะคะ ถ้าไม่มารายงานตัว ถูกตัดสิทธิ์และประกาศสิทธิ์ใหม่นะคะ อุ้ยเดี๋ยวลืม เพื่อนๆฝากกด แต้ แต้ม และกด แต้แต้มให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย